Remembering me, discover and see all over the world. She's known as
สวัสดีครับวันนี้ร้าน Gaming TNM นะครับ ก็จะมารีวิวของที่ชื่อว่า Signo eSport HP 812S นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไปร้านออกก่อน ดูสีนี่เป็นสีดำนะครับมันสะท้อนอะมองไม่ค่อยเห็น นี่เป็นสีดำนะดำนี่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง เป็นสีเงิน ออกบอลเงินเงินหน่อย เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับ สินค้าภายในกล่องนะครับ ก็จะมีนี่ สติกเกอร์ Signo eSport แล้วก็ใบรับประกัน ใบรับประกัน นี่เจ้าตัวหูฟัง โอ้ถามว่าลายสวยไหมลายสวยนะนี่สวยฟิ้งเลย ข้างในบุด้วย ลาย Signo มีไมค์ตัวนี้มีไมค์นะครับมีไมค์นี่มีไมค์ ชัดเจนมีไมค์ สาย เป็นสีทอง สีทองทั้งคู่ สีทองหมดเลย อันนี้ทำให้มีสีตรงโลโก้นะครับนี่จะมีสี มีสี มีสี ถามว่าเกี่ยวกับคุณภาพเสียงดีไหมไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ ทำแค่ว่าให้มันมีสีอย่างเดียวตัวนี้จะคล้ายๆ Oker K2 นะครับ นี่ลักษณะคล้ายๆกันเลย คล้ายๆ Oker K2 ขนาด driver เป็น 50 มิลลิเมตรทั้งคู่ เป็น 50 มิลลิเมตรทั้งสองตัว เป็น ear cup ear cup ด้านล่างนี่เหมือน Oker K2 เลยแต่ข้างในจะบุเป็นลาย Signo มาให้ ตรงนี้เป็นผ้ายางๆยืดๆเขียนว่า Signo ให้สะท้อนแสงดูมามี Signo ข้างในเป็นผ้า ยืด นะผ้าเป็นผ้ายืดๆเป็นผ้ายืดๆตัวนี้เป็นสีดำ แต่ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นสีเงินสีเงินก็สวยนะครับนี่สีเงินตัวนี้สีเงิน ให้เทียบกันดู สีดำกับสีเงินมี2ตัวนะครับ อยากดูไฟ เดี๋ยวเราเสียบไฟแป๊บนึงนะครับ เสียบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็น ถ้าสีดำเนี่ยจะเป็นสีแดง เป็นลายโลโก้ของ Signo ตรงนี้ ติดสองด้านครับ แต่ถ้าเป็นสีเงินตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ เป็นสีฟ้าดังรูปเลยเนี่ย เป็นสีฟ้า สนใจครับ สั่งซื้อได้ครับ ที่ร้านนี้ครับ นี่ สนใจสั่งซื้อได้ที่ร้านนี้ Gaming TN นะครับ จัดจำหน่ายเจ้าแรก รีวิว เจ้าแรก ราคา ยังไม่บอก สนใจแล้วทักมาดีกว่า รับรองหวือหวาแน่นอนครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ ใส่ให้ดูด้วย ใส่ดูนะ ใส่ให้ดู แน่นดี โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ ฝากกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ ชื่อ Gaming TNM นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ